เข้าอีกแล้วลาวเศรษฐกิจเข้าค่ะ ตามต่อเลยนะคะ เมื่อกี้อาจารย์ได้500มันออก9หลักร้อยด้วยนะคะ9ล่างด้วย แต่เราได้แค่9ล่าง เพราะว่ามันเป็นเลขรูดเนาะเรารูด1กับ9นะคะ มา9บน9ล่างเลย <laughs> ทีนี้ก็ได้500เมื่อกี้ลาวเช้าเราได้ ส่วนลาวเช้าเราได้1,500เนาะ นะคะ อันนี้อาจารย์กำลังทำออมสินลูกแฝดอยู่นะคะ ตามต่อลาวเศรษฐกิจนะคะ ลาวเศรษฐกิจนี้ก็คือรูด5กับ3พรุ่งนี้วันที่9นะรูด5กับ3เด้อนะคะ มันเพิ่งออกพอดีทาง สมาชิกในห้องบอกว่าอาจารย์มันเข้าบนล่าง เข้าทั้งบนทั้งล่าง9นะคะ แต่ยังไงเราก็ได้แค่500เพราะว่า เรารูด9นะคะ แล้ว9มาตัวเดียวเนาะ ดีที่ลาวเช้าเมื่อวานก็ออกเด้ง วันนี้ก็ออกเด้ง3เด้งเลยวันเนี้ย